สวัสดีครับ วันนี้ก็มานั่งอยู่ทะเล ดูคลื่นทะเล มีคนหาหอยด้วย พบกันกับ เดิน ตามกันวันละเพลง อ้าว มีนกน้อยมาด้วย อุ๊ย นั่งลงบินลงปั๊บ ขี้ใส่หน้าเลย นกพิราบ แต่งเพลงไว้เพลงหนึ่ง เกี่ยวกับชีวิตชีวิต ความเหนื่อยล้า ความลำบาก ความอดทน กับการเดินทาง ครึ่งศตวรรษ พบกันในเดินตามฝันวันละเพลง คลิป หนึ่ง ที่จะมีบทเพลง ที่แต่งไว้ ชีวิตคนเราบางครั้ง สู้แทบใจขาด เหนื่อยมาทั้งชีวิต เขาให้มาเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่อยู่ที่ใครจะไขว่คว้าโอกาส ทำประสบความสำเร็จได้ บางคนทำมาทั้งชีวิต ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น บางคนทำแค่สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง มีอะไรเปลี่ยนชีวิตได้ ฝากไว้สักบทเพลง ฝากให้ตัวเอง <laughs> เหนื่อยล้าเหลือเกิน เดินทางมาไกล ไม่มีจุดหมาย เดินตามเพียงฝัน เหนื่อยล้าอ่อนแรง หมดแรงตามทัน สิ่งที่ใฝ่ฝัน อยู่ไกลเหลือเกิน จากความทรงจำ ที่ไขว่ที่คว้า ที่จะได้มานั้นเลือนหายไป ชีวิตนี้ จะสู้เพื่อใคร เส้นทางสุดท้ายคือการดิ้นรน จะสู้ทนด้วยตัวเราเอง ฝากบทเพลง